นะครับ เพราะเราจัดยามคืนนะครับ เกิดว่ารอบดึกนะครับ โอ้ไม่ใช่รอบค่ำ เสียจัดไป โอ้โหแหลมเลยวะ ไฟก็ไม่ค่อยมี งั้นเราก็ผู้ช่วยแง่ไฟจังหน่อยก็ได้แง่บ่ไฟ
เราต้องการไฟอ่อนๆ
พอแล้วพอแล้ว ตอนนี้ข่อยก็ยกไว้อยู่บ่เท่าอยู่
เดี๋ยว
มันใหม่
โอ้ยเสีย ของเขานั้น
เขาแล้วครับ
สุดยอดนะครับธรรมชาติจริงๆ
มันกินในเบิดพัตตากัน
ดักบ่วงไว้แล้วรอบนอกอ่ะ
โอ้ยตักจะคัน
สัก7-8หลังนี่แหละ <laughs> เราคล้อง
ไอ้ของพี่นิดเต้นเบิ่งเดี๋ยวปะ
บ่ ตรงกลาง บ่
มือนี่แหละมันตาย
โอ้โหเป็นพิเศษ
ตันตอง
ใกล้นอกเพิ่น
เอาเกลือบ่
เอาละ
มาจากแล้ว
ตอนพี่แกงได้แกว่ามากิน
บ่
พอดีได้พออยู่แล้วเต้
นั่นน่ะนั่นน่ะ ใช่บ่
นี่ยัง
โอ้ยชื่อตอนแรกก็นึกว่ามันบ่มีก็อยาก
เครื่อง
ผสมลมเร็ว เครื่องมาแล้ว
เอาเลย เอาเลย
เอาเลย
เอารอดจากถุงน่ะ
เขาก็พัดแบบนี้เลยเว้ยเขาไม่ได้แกงดอกเว้ย
ไปลองที่รถอ่ะ
รถอยู่ด้วย พี่
อ๋อมีอันนี้พร้อมตัวนี้
เออเขาให้มาเอาเงาะเอาเงาะนี่ครับเสียรถ
ได้เบิร์ดเลย
โอ้
ยังละฮอละฮอ
จะมาเสียบ
ครับเอาได้หลายเส้นหลาย
มันไม่เหี้ยเลย
งูไง
เอาไปยืนบังกล้องให้
เอ้าของโทษที
โอ้โหมาหน่อยแท้ โอ้ย
โอ้13 14เลย
เปิดซิ่งเลยตัวน่ะ
เปิดซิ่งเลยแหละ
โอ้โห
ติดเปี้ยแหละ
ปริญญา
ไปวะเสียไปวะดูวะน้อยวะ
เอาแต่
น้อยกันเนาะ ฮีเลย
สามีคอยเด้อผงชูรสนี่ กูบอกใจ เอาเขาเปิดให้มันสูงกว่าไฟแจก่อนนั่นไปยัง
มันเบิดแล้ววะพี่
โอ้ยมันต้องเร่งได้ โอ้ยเนาะ
โอ้นี่
เออ เอาปิดก่อน
เออ
เออ
สุดแล้วนะพี่สุดแล้ว
เออคือไหม
เดี๋ยวไฟเบิดให้เด็กกับของใส่ว่าเป็น
เฮ้ย เอาบ่เทพอบ่เนี่ย
เอาเดี๋ยวแต่
เอา บ่เป็น
อันนี้มันจะบาทแต่เป็น
20
ดีเลยวะ
โอ้ยอันนั้นดีกว่าอันนั้นถุงละ10 บาทพริกไทย
แต่พริกไทยเขา
อาหารเซเว่น
โอ้โหเป็นจะแซ่บเลยวะ บอกจริงเลยไปใช้เนี่ย
ตอนหมูก็ตัวเห็นเลย
ฮะ
อาบน้ำ
โอ้โหของคนแล้ว
ขับรถเลยลูกน้องเขาเอ้ยตัดสินใจเอาลูกน้องเขาเว้ย
อันนี้คนน้ำไหนวะเนี่ยเอา
แต่จิบอะไรอยู่เด้อไปมันของกันของกัน
ซิมเลยวะเนี่ย
ยัง
เจ้าโทรไปผมไปล่อหินอยู่พี่เนาะ เขาขาดผมเนาะ
เอาแล้วมื้อนี้เป็นหยังนัดบ่ายสองคือมิดซีรีส์แท้
มันบ่แล้ว
หมดแล้วคือโทรบ่บอก
โทรศัพท์ผมเบิดตังค์ก็บ่เห็นมันดอกจันมาดิ
โอ้ย
บ่เป็นหยังหรอกวะ
เอาบ่เป็นหยังรอบนอกไป
ลงถ่าย
ใช่มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ
ค่อยไปกบ
โอ้ยปัญหาแบบนี้ปัญหาแบบ
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
รอบนอกไป
เออรอบนอกไป
ตามน้อง
เดี๋ยวเขาไอ้รอบนอกไป
แต่ว่ามีอีกรอบหนึงอยู่ เพราะว่าข่อยพยายามบวงอยู่พุ่นเจ้าก็ต้องได้เขาทางข่อยแหละข่อยก็มัวจะแต่ข่อยมึง
รอบนอกไป
ไปใส่บ่วงไปใส่อีก
พุ่นน่ะน่าพิจารณ์
โอ้โหไปพุ่นมาแล้วสินี่
โอ้ยเราไป
พี่ร้องมาไปน้ำไปยังอย่าง ผมจะเป็นออกไปพุ่นบัว
หน้าไปแหวง อย่างแรกกับมังเดียวกันจ้ะ แต่ไปพุ่นเนี่ยหวังผลอยู่ตัวเดียว มันจะเป็นเจ้าข้ออีกตัวนึง
บางมดมันว่าเอามันหลายมันโมเมนต์นี้ซ้ำนี่เราพอดีเราเสียว่าอยู่บ่ เอาไปให้ปลาอยู่
ไปเนาะ ผมขอโทษครับเจ้าต้องบอกท่าน ผมว่าในเคลียร์กัน ว่าคุยกัน
เสียบ่บอก
ผมว่าผมบ่มีเวลาคุยกันนะผมไปตลาด เองก็ไปหาหมูรอ เวลาเด้อครับเด้อ
เสียมา เราบ่ทอได้เลยเขาพอยิ้มแล้วเป็นจิตเลย สู้อย่ามาเฮ็ดจัง
มึงบ่ต้องเอามาเลยแบบนี้
สู้อย่ามาเฮ็ดแบบนี้
มึงอย่ามาไว้กูซะเนี่ย หมูหมาเนี่ย
เอาแม่เสียเอาหมา
เราว่าเดี๋ยวไอ้เนี่ย
นี่เถียง ปรึกษาแม่ไม่ได้ภาษาจีนเขาหนูถามเอา
คือบ่
คือไง
โอ้โหครับ
เพื่อนตันที่เพื่อน
ทำไมไม่ช้อน
เฮ็ดไหนเฮ็ดว่า
ไม่มีช้อนนะ
เพื่อนอยู่กลมๆมาน้ำตาลน้อย
ไม่มีพี่ไม่มี
น้ำตาลน้อยนึงใส่
ก็เราต้อง
ใส่ มะขามนะ
ถามว่าใส่เลย ปกติก็ใส่ซอสหอยเลยใส่แหลกลืมว่ะ
ใส่ นั่นนี่สวนหอยนะ
นี่
อยู่ในบ้าน
เอาแต่เอาน้ำตาลให้น้อยนึงเดียวอันนี้ก็
โอ้ย
ตาลตาลน้อยนึง
เอามาหาไฟเพราะว่าไฟมันบ่มีอยู่บ่
ลำ
นู่นนู่นนู่น เดี๋ยวเราดิ โอ้ย
นุ่นกับดีค้างเลยเหรอพอเลย ผักอย่างเราไปเล่ามาเนี่ย
ขวดหนูได้เนี่ยปักไส้อ่ะ
เนี่ย
อีไส้ขวดหนูขึ้นนี่ได้เนี่ย
โอ้โห
คักบ่คักอ่ะข้าบูแกะเราจัดเต็ม นะ
แต่ว่าปล่อยยี่ได้จัดไปตัวแรกวะ เดี๋ยวเบิ่งทางคือขนาดแรงแรงกัดหนาไม่ไหม บ่เห็นหนูใส่เบ็ดไปคำ
ไปใช่ไหน
ข้างคลองนี่หนูลงคลอง
คลองไหน
คลองในนี่ ที่เห็นมือเศร้าเนี่ยที่ว่ามันเป็นอย่างขึ้นหมุนแรงมาเห็นน่ะ
มันออกจากคนนะยื่นออกมา
มันใส่ไว้เนาะ ทางเก่าๆใส่เบิดเลย บ่เหลือ หนูต้องไปพักอยู่
ใส่ทางเก่ากันแต่ว่า บ่วางหนูดอกวางยังฟ้อนนี่ใส่ทาง สบจังหวะนั่นก่อน
ตบไว้แล้ว ตบไว้สต็อปไว้
ต่อไป
คือเรา
เมื่อมันเห็นได้